บ้านปลายเนิน คลองเตย วันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ กราบทูล กรมพระดำรงราชานุภาพทราบฝ่าพระบาท เกล้ากระหม่อมได้เขียนหนังสือกราบทูลความเห็น ด้วยข้อความในเรื่องเครื่องโต๊ะตอนท้าย ซึ่งทรงปรุงใหม่ถวายไปพร้อมกับต้นร่างที่ประทานมาให้ตรวจ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหนึ่ง เดือนก่อน แต่หนังสือนั้นพลัดไปเสีย ให้ไปฟังข่าววันนี้ก็ว่ายังตามไม่พบ จึงได้เขียนหนังสือฉบับนี้มาถวาย มีข้อความเหมือนกับฉบับก่อนเปนอาไหล่ เรื่องเครื่องโต๊ะตอนท้าย ซึ่งทรงปรุงใหม่ประทานมาให้ตรวจนั้น เห็นว่าดีบริบูรณแล้วในท้องความ มีแต่สงสัยคำว่าจะผิดแลบกพร่องอยู่บ้างสักสี่ห้าแห่ง ดังจะจดหมายถวายต่อไปนี้ หน้าหนึ่ง คำที่จ่าไว้ว่า บาญชีเหรียญรางวัลโต๊ะ นั้น ขวางเชองอยู่ เฃ้าใจว่าไม่ได้ตั้งพระทัยจะให้เขียนคำนั้นลง ทรงเรียงความข้างต้นแล้ว ประทานบาญชีให้เสมียนรับสั่งให้เอาต่อเข้า เสมียนไม่มีกัลยาณ์พอ พิมพ์ลงไปจนหมดทั้งจ่าน่าด้วย จึงขวางกับความ เห็นว่าควรเอาออก จึงได้วงเสียแล้วในร่างนั้น หน้าสามแลหน้าสี่ เหรียญที่สิบสี่ แลที่สิบเก้า ใช้คำ ลูกเธอ เห็นว่าควรจะมี ยา ด้วย ได้ตกแทรกลงไว้แล้วในร่างนั้น หน้าสี่ เหรียญที่สิบแปด บอกชื่อเหรียญ พระชนมายุสมงคล ให้สงสัยไปว่าจะตกตัวมอม้าเสียตัวหนึ่ง มั่นใจว่าใช่ พระชนมายุสมมงคล โปรดให้สอบหลักฐานดูเสียให้แน่ด้วย บางทีหนังสือในเหรียญก็อาจจะตกได้ เพราะช่างเขียนเขาเขียนจำได้ว่าหนังสือในเหรียญอันนั้นมีผิดแห่งใดแห่งหนึ่ง หน้าเจ็ด รางวัลเลขที่สิบหก สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประทานในงานอะไรยังว่างค้างไว้ โปรดให้ใครตรวจสืบตรอกลงเสีย อย่าให้ลืมลอยว่างไป หน้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป ซึ่งว่าด้วยการทำกฐิน มีคำอุปโลกน์อยู่หลายแห่ง สำคัญในใจดูเหมือนจะผิดตีนเกินไป ที่ถูกดูเหมือน ออ่าง ปปลา สระโอ ลลิง กไก่ จะสอบถวายให้แน่ ตำรับตำราก็ไม่มีที่บ้านปลายเนิน โปรดรับสั่งสอบถามบทเรียนที่ในหอพระสมุด หน้าสิบสอง โคเตชั่นคำฮกที่สอง ออกพระนามสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยา นั้น ควรจะเขียน กรมพระ เพราะเวลานั้นยังทรงดำรงพระยศเป็นกรมพระ หน้ายี่สิบสอง ที่กล่าวถึงแพรประกอบโปเจียม ว่าสีตรงตามพัด ที่ไม่มีพัดไม่มีผ้า ตรงนี้มีความสงสัยมาก ควรนึกออกว่ามีผ้าสีฟ้า ผ้าสีน้ำตาล ขวางขวางอยู่ไม่เข้าแบบอีกหลายอย่าง แต่สีอะไรสำหรับพวกไหน เคลือบเคลิ้มหลงใหลไปเสียแล้วเพราะเรื้อ ฝันว่าสีน้ำตาล สำหรับพวกเป็นหนี้พระราชทรัพย์ แต่ขัดกับที่ทรงเรียงไว้ว่าไม่มีพัดไม่มีผ้า แต่อย่างไรก็ดี เรื่องสีผ้ายังมีนอกจากที่ทรงเรียงไว้อีกแน่ ถ้าทรงตรวจกฎหมายเก็บสีที่นอกอย่างสีพัดรองเติมลงอีกจะดี ที่อักษรตกตกเกินเกิน ได้แก้ลงไว้ในต้นร่างซึ่งถวายคืนมาแต่ก่อน แต่ก็สำหรับกับร่างฉบับนั้นเอง ไม่เกี่ยวด้วยท้องความ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด นริศ